เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมถุนประจำเดือนกรกฎาคม ในเรื่องของความรักแล้วก็จะมีในเรื่องของการงานการเงินด้วยนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยต่อเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ โอเค ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูดวงในอดีตนะคะ ไล่เรียงไปจนถึงปัจจุบันและก็อนาคตของชาวราศีเมถุนนั่นเองนะคะ ในส่วนของไพ่ ใบแรกในอดีตของชาว ราศี เมถุน เรามาดูกันเลยนะคะ The High Priestess Page of Cups 3ถ้วย 1 ดาบ แล้วก็ต่อมาด้วย The Magician นั่นเองนะ มาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลย ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีมีนนะ มีชาวราศีเมถุนที่อาจจะเคยคบหาดูใจกับชาวราศีมีน หรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีมีนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกัน ส่วนผู้หญิงชาวราศีเมถุนนะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นนะเปิดได้ไพ่ใบนี้นั่นหมายความว่าคุณค่อนข้างที่จะมีอารมณ์เซนซิทีฟค่อนข้างง่าย อาจจะเป็นเจ้าแม่ดราม่าได้ง่ายๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะในเรื่องของความรักถ้าเกิดว่า คุณยังคงโสดอยู่ในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นก็มักที่จะมีคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณนั้นนะบางทีก็โสดจริงบ้างแหละไม่โสดจริงบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีคุณอาจจะตกเป็นมือที่3ในความรักความสัมพันธ์ของใครสักคนหนึ่งเลยก็ได้นะเพราะว่าไพ่ใบนี้คุณมีเสน่ห์มากๆกับคนที่มีเจ้าของแล้วหรือมีครอบครัวแล้วนะคะบางคนเนี่ยเพิ่งจะมารู้ตัวว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่มาทีหลังหรือตกอยู่ในสถานะของคนที่เป็นเมียน้อยอะไรก็ว่ากันไปนะคะต่อมาก็คือผู้ชายชาวราศีเมถุนใบนี้นะเป็นความรักที่เป็นรักที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนเหมือนกันนะคะหรือเป็นความรักที่ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นนะคะมีเจ้าของหรือมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะ เป็นรักซ้อนเกิดขึ้นก็ได้ต่อมาคือไพ่เด็กถือถ้วย ถ้าเกิดว่าชาวราศีเมถุนคนใดนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นคุณเคยคบหาดูใจนะคะหรือกำลังคบหาดูใจก็ได้นะกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่าคุณเขามีความรักความหวังดีความรู้สึกดีๆที่มอบให้กับคุณนะเวลาที่คุณเศร้าเวลาที่คุณ เหนื่อยเวลาที่คุณต้องการ energy active อะไรเงี้ยเขาก็จะสรรหาคำพูดเขาก็จะ entertain คุณเขาก็จะทำให้คุณมีความสบายใจขึ้นนั่นเองนะคะนะ แล้วเขาเป็นคนที่บางทีอาจจะทำอาหารหรือให้ความสำคัญกับในเรื่องของอาหารการกินก็ได้เช่นเดียวกันนะคะต่อมาเป็นไพ่สามถ้วย ในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมถุนนะมีการได้เข้าสังคมค่อนข้างเยอะนะคะบางคนเข้าสังคมบ้างแหละนั่นนี่หรือบางคนอาจจะไปงานเลี้ยงไปงานสังสรรค์แล้วก็ได้มีโอกาสได้ไปเจอเพื่อนเก่าหรือคนรักเก่าของชาวราศีเมถุนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะรู้สึกว่าบางทีเขาอาจจะติดต่อมาทาง โซเชียลมาทางเบอร์โทรหรือมาทางอะไรก็แล้วแต่นะคะ มีเกณฑ์ว่าในอดีตที่ผ่านมาคนรักเก่าของชาวราศีเมถุนนั้นติดต่อกลับมาหาคุณนะบางทีเขาอาจจะทักทายว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมนั่นนี่ถามสารทุกข์สุขดิบกันอะไรประมาณนี้ก็ได้แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมถุนบังเอิญว่าคุณมี เจ้าของแล้วมีครอบครัวแล้วหรือว่ามีแฟนใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่โสดแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณก็สามารถที่จะแบบบอกเขาไปได้ตรงๆนะบางคนเนี่ย เขาก็ทักมาเขาก็ไม่รู้หรอกว่าคุณน่ะแต่งงานไปแล้วมีครอบครัวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่บางคนนะคะถ้าเขาเข้ามาในช่วงที่คุณโสดพอดีนะคะต่างฝ่ายต่างโสดอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือจะกลับไปคบกันหรือไม่นั่นเองนะคะต่อมาเป็นไพ่หนึ่งดาบสำหรับไพ่ใบนี้จะเหมาะมากๆนะสำหรับคนที่ไปทำงานต่างประเทศนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นไพ่ในอดีตที่ผ่านมาอาจารย์ก็ยังมองว่ามันเป็นไพ่ที่เป็น energy เป็นความรู้สึกดีๆที่ทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีกำลังใจคุณเป็นคนที่มีการขยันขันแข็ง active อยู่ตลอดเวลาหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นคนที่กระตือรือร้นนะคะหรือมีความทะเยอทะยานในสิ่งที่ตัวเองรักในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้สิ่งไหนที่คุณคิดว่าคุณจะทำให้ได้หรืออยากจะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการไปสอบสัมภาษณ์หรือสอบให้ผ่านขอวีซ่าให้ผ่านแล้วก็ได้มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นการท้าทายชีวิตของชาวราศีเมถุนและคุณจะไม่เชื่ออะไรง่ายๆด้วยจนกว่าจะได้ลงมือทำหรือได้มีประสบการณ์ด้วยตนเองนั่นเองนะคะ ความรักก็เช่นเดียวกันนะคะถ้าคุณเลือกแล้วว่าจะคบกับคนคนนี้นะคะใครหรือสิ่งแวดล้อมหรือใครก็ตามจะมาบอกว่าเอ๊ะคุณสองคนไม่เหมาะกันนะนั่นนี่คุณก็จะไม่ฟังนะเพราะว่าคุณคิดแล้วว่านี่แหละคือสิ่งที่ฉันเลือกนี่แหละคือสิ่งที่ฉันตัดสินใจแล้วนั่นเองนะคะต่อมาใบสุดท้ายในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมถุนก็คือไพ่ The Magician นั่นเอง สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์ก็เห็นได้ว่าคุณเป็นคนที่ มีไหวพริบปฏิภาณดีแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีด้วยสำหรับไพ่ใบนี้เห็นไหม Infinity ที่อยู่ข้างบนหัวของผู้ชายคนนี้นะคะแล้วแถมชาวราศีเมถุนในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะเป็นคนที่ชอบดูดวงหรือให้ความสำคัญกับการในเรื่องของสายมูดูดวงทำนายดวงนั่นนี่อยากรู้อนาคตอยากรู้ว่าชีวิตของเราจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะจึงทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นค่อนข้างที่จะชอบดูดวงหรือบางทีถ้ามีลางสังหรณ์ sixth sense นะคุณค่อนข้างที่จะมีลางสังหรณ์ sixth sense แม่นยำอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นไพ่ในอดีตนะของชาวราศีเมถุนส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีมีนราศีธาตุน้ำนะคะแล้วก็ราศีธาตุลมค่ะ ต่อมาเป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีเมถุนนั่นเองนะคะ มาดูกันที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะก็คือไพ่เด็กถือไม้ The Hangman King of Swords 3ถ้วยขึ้นอีกแล้วแล้วก็ต่อมาด้วย1ไม้นั่นเองนะคะมาดูกันที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะคะสำหรับ Page of Wands ชาวราศีเมถุนในช่วงปัจจุบันอาจารย์เห็นได้ว่าถ้าเกิดว่าชาวราศีเมถุนคนใดคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองในช่วงนี้ถึงแม้เขาจะมีอายุน้อยกว่าคุณแต่เขามีความรับผิดชอบนะรับผิดชอบในการทำงานรับผิดชอบในการเรียนถ้าเขายังเรียนอยู่นั่นเองนะคะแล้วเขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็เป็นคนที่เรียนดีหรือเรียนเก่งคนหนึ่งระดับท็อปของระดับชั้นของเขาเลยก็ว่าได้นะคะมีวุฒิภาวะมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันของเขาด้วยซ้ำไปนะคะนี่แหละนะคะสิ่งไหนที่เขาตั้งใจเอาไว้แล้วเขาจะโฟกัสแล้วเขาจะทำให้ประสบความสำเร็จนะคะต่อมาก็คือไพ่ The Hangman สำหรับไพ่ใบนี้ในเรื่องของสุขภาพนะคะขอเตือนนิดนึงสำหรับชาวราศีเมถุนในช่วงปัจจุบันบางคนอาจจะไปตรวจเจอนะคะว่าตัวเองนั้นเป็นโรคทางกรรมพันธุ์นะยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นโรคเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ได้เช่นเดียวกันนะส่วนผู้หญิงนะคะจะเป็นโรคเกี่ยวกับภายในของสตรีนะคะบางคนเนี่ยควรที่จะไปตรวจสุขภาพประจำปีบ้างนะตรวจแป๊บสเมียร์นะคะตรวจมะเร็งปากมดลูกหรือบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องเลือดลมนะคะอาจจะ ปวดท้องประจำเดือนบ่อยๆหรือเยอะขึ้นเยอะขึ้นอะไรเงี้ยอันนี้ก็ควรที่จะไปตรวจนะคะเพราะว่ามีโอกาสที่จะเป็นซีสต์หรือช็อกโกแลตซีสต์บางคนก็เป็นเรียบร้อยแล้วก็ได้เช่นเดียวกันหรือมันอาจจะผ่านมาแล้วหรือกำลังจะเกิดขึ้นก็ได้นะคะสำหรับไพ่ใบนี้แล้วก็ในเรื่องของความรักถ้าเกิดในช่วงปัจจุบันชาวราศีเมถุน คุณอาจจะเป็นคนที่เป็นทั้งพ่อม่ายแม่ม่ายเองก็ได้ หรือชาวราศีเมถุนกำลังคบหาดูใจกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ King of Swords ผู้หญิงชาวราศีเมถุนนะในช่วงนี้คุณจะคบหาดูใจกับผู้ชายที่มีบุคลิกที่ค่อนข้างจริงจังแล้วก็ซีเรียสอยู่พอสมควร แต่เขามีจุดยืนเป็นของตัวเอง กล้าคิดกล้าทำกล้าลงมือทำบางทีเขาอาจจะขาดในเรื่องของความอ่อนโยนขาดในเรื่องของความโรแมนติกไปบ้าง แต่เขาทุกการกระทำทุกคำพูดของเขาพูดออกมาจากใจแล้วก็ทำออกมาจากใจนั่นเอง ผู้ชายคนนี้ไม่เสแสร้งแกล้งทำนะคะ จึงเป็นแบบอาจจะแข็งแข็งทื่อๆหน่อยนิดนึง แต่สำหรับผู้ชายที่แบบเจ้าชู้มากรักอะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายประมาณนั้นมันจะพิ้ว มันจะอ่อนโยน มันจะขะขาโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย แต่ผู้ชายคนนี้ค่อนข้างแข็งแข็งทื่อๆ นั่นหมายความว่าเขาเป็นคนที่รักเดียวใจเดียว แล้วก็ค่อนข้างที่จะจริงจังกับความรักพอสมควรนะคะนะ ต่อมาคือผู้ชายชาวราศีเมถุนใบนี้ คือมีเรื่องให้คุณต้องตัดสินใจอย่างแน่นอนนะคะ ในช่วงปัจจุบัน ยังไงก็เตรียมตัวเตรียมใจรับมือเอาไว้เลย ตั้งแต่เนิ่นๆก็แล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในการตัดสินใจในการทำงาน ตัดสินใจในเรื่องความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันมีเรื่องแบบนี้ให้คุณได้ตัดสินใจอย่างแน่นอน แต่คุณเป็นคนที่ตัดสินใจที่มีความมุ่งมั่น คิดมาดีแล้วนะคะ ตัดสินใจมาดีแล้ว จึงแบบ ทำอย่างนั้นออกมาถึงปฏิบัติอย่างนั้นออกมา คุณเป็นคนตรงไปตรงมานะ ชาวราศีเมถุนโดยเฉพาะผู้ชายนะคะ คุณคิดยังไงคุณก็พูดออกมาอย่างนั้นเลย การกระทำของคุณก็ตรงไปตรงมาเช่นเดียวกันนะคะ คุณจะปฏิบัติกับคนที่คุณรักนะดีนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะคาดหวังว่าให้ผู้ชายชาวราศีเมถุนพูดคำว่ารักตลอดเวลา หรือโรแมนติกตลอดเวลานั้นค่อนข้างที่จะยาก คำว่ารักขอให้ดูที่การกระทำก็แล้วกันนะคะ ต่อมาก็คือไพ่3ถ้วย ไพ่ใบนี้คุณจะได้เข้าสังคมมากยิ่งขึ้น ในอดีตที่ผ่านมาก็จับได้ไพ่ใบนี้ นั่นหมายความว่าในช่วงปัจจุบัน ผู้ชายผู้หญิงหรือเพศทางเลือกอะไรก็แล้วแต่ชาวราศีเมถุนมีโอกาสที่จะไปสังสรรค์ไป เข้าสังคมมากยิ่งขึ้นด้วยในช่วงนี้นั่นเองนะคะ และมีเกณฑ์ว่านะคะมีการเลี้ยงฉลองเกิดขึ้นอาจจะเนื่องมาจากมีพิธีมงคลสมรสก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ บางคนมีการวางแผนไว้แล้วนะคะจะแต่งงานกันเร็วๆนี้อะไรเงี้ยมีการงานเลี้ยงงานฉลองงานมงคลงานเฉลิมฉลองอะไรเกิดขึ้นงานคืนสู่เหย้าหรืออะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับปาร์ตี้นะหรือว่าเกี่ยวกับ งานเลี้ยงอะไรเงี้ยชาวราศีเมถุนก็จะมีความเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่พูดก็ไม่ได้นะก็คือมีเกณฑ์ว่าคนรักเก่าหรือคน เป็นแฟนเก่าอะของชาวราศีเมถุนจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะตั้งแต่อาจารย์เห็นว่ามันเป็นไพ่ในอดีตแล้วก็มาไพ่ปัจจุบันก็จับได้ไพ่ใบนี้แสดงว่าเขากำลังวนเวียนหรือวนเวียนอยู่ในชีวิตของชาวราศีเมถุนหรือพยายามที่จะค้นหาว่าจริงๆแล้วคุณโสดอยู่ไหมหรือไม่โสดแล้วอะไรก็แล้วแต่ นะคะต่อมาเป็นไพ่หนึ่งไม้สำหรับไพ่ใบนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานบางคนอาจจะจบมาใหม่นะคะได้ทำงานใหม่ได้ทำงานที่ใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะของไพ่หนึ่งไม้นั่นเองถือว่าเป็นความที่แบบท้าทายอยู่พอสมควรหรือบางคนในเรื่องของการทำงานนะคะถ้าเกิดว่าชาวราศีเมถุนคนใดที่จะไปสมัครงานที่จะรอคอยงานหรืออนุมัติงานอยู่ในช่วงนี้นะคะมันเหมือนประมาณว่าคุณได้รับอนุมัติหรือมีการยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานของคุณโดยตรงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะบางทีโอกาสดีๆงานดีๆอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆก็ได้เช่นเดียวกันยังไงก็เตรียมตัวเตรียมใจรับมือเอาไว้ด้วยก็ดีนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีเมถุนนั่นเองส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุไฟ นะราศีธาตุลมราศีธาตุน้ำ ต่อมาจะเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้นะคะก็ของชาวราศีเมถุนว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนั่นเอง มาดูกันเลยนะคะ สำหรับไพ่7ดาบแล้วก็ไพ่8เหรียญ The Sun 9ไม้แล้วก็ต่อมาด้วย8ดาบนั่นเองนะคะสำหรับไพ่7ดาบมาดูกันเพราะว่ามันเป็นไพ่ใบแรกของคุณเลยไม่พูดก็คงไม่ได้ค่อนข้างที่จะสำคัญด้วยถือว่าเป็นไพ่เตือนให้กับชาวราศีเมถุนนะคะในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณโสดหรือใครก็ตามที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงนี้ขอให้คุณดูให้ดีๆพิจารณาให้ดีๆนะคะควรใช้เวลาในการศึกษาดูใจคนไม่ว่าแบบผิวเผินเห็นเขาเอาอกเอาใจพูดจาดีหวานหู take care ดีนั่นนี่คุณก็หลงรักหลงปลื้มคิดว่าเขาเป็นคนดีอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะเพราะว่าเบื้องหลังของเขาเขาอาจจะเป็นอีกคนหนึ่งหรือบุคลิกหนึ่งก็ได้นะคะเบื้องหลังเขาอาจจะเป็นคนที่โกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลอันนี้ก็ต้องระวังแล้วก็อาจจะคบอยู่กับคนหลายคนเลยนะคะแล้วคุณเป็นหนึ่งในนั้นของเขาอันนี้ก็ต้องระวังด้วยถือว่าเตือนแล้วนะคะและอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้คุณจะมีคนคอยอิจฉาริษยาไม่ว่าจะในเรื่องความรักไม่ว่าจะในเรื่องของการทำงานนะคะช่วงนี้คุณ มันราบรื่นมันดีมันเด่นไปหมดนะคะจึงมีคนคอยอิจฉาริษยาบางคนพยายามที่จะใส่ร้ายคุณให้คุณแบบ ดูด้อยค่าคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่เขาเหล่านั้นไม่สามารถทำอะไรชาวราศีเมถุนได้นะคะ นะ ต่อมาเป็นไพ่8เหรียญใบนี้คุณมีความขยันขันแข็งดีอยู่แล้วนะคะในช่วงอนาคตหรือว่าในเดือนกรกฎาคมนี้คุณเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้และก็เป็นคนที่เชื่อว่ามีมากกว่า1งานด้วยนะในช่วงนี้บางคนมีงานประจำอยู่แล้วมีงานอดิเรกนะคะอดิเรกที่สามารถทำงานแล้วก็ทำเงินให้กับชาวราศีเมถุนได้ก็ได้เช่นเดียวกันคุณเป็นคนที่ชอบงานฝีมือนะงานที่ใช้ความรู้ความสามารถหรือพรสวรรค์ของตัวเองนี่แหละคืองานที่คุณชอบนะคะหรือบางคนมีการวางแผนนะคะที่จะเก็บเงินหรือมีเงินสักก้อนนึงก็จะไปเปิดธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะจะใช้ความรู้ความสามารถได้ใช้พรสวรรค์ได้ใช้ความสามารถของตัวเองเต็มที่ในการทำธุรกิจอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะบางคนอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในช่วงนี้ของชาวราศีเมถุนคุณจะเป็นคนที่ก้มหน้าก้มตาทำงานแบบโห งานไหนที่มันได้เงินคุณก็พยายามที่จะทำขนขวายอยู่พอสมควรนะต่อมาก็คือไพ่เดอะซัน ใบนี้นะคะรู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นชาวราศีเมถุนหรือคู่รักของชาวราศีเมถุนก็ได้นะคะที่เป็นฝ่ายที่มีชื่อเสียงหรือมีผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตานะเพราะว่าไพ่เดอะซันเกี่ยวกับชื่อเสียงเกี่ยวกับความสุขเกี่ยวกับ ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะของชาวราศีเมถุนนั่นเองนะคะและอีกอย่างหนึ่งในช่วงนี้คุณจะรู้สึกสดใสล่าเริงมี energy ดูเด็กกว่าวัยด้วยนะจริงๆแล้วชาวราศีเมถุนในช่วงนี้จะดูหน้าเด็กกว่าวัยด้วยบางคนอาจจะทายว่าเอ๊ะคุณอายุเท่านั้นเท่านี้นะคะเขาอาจจะทายไม่ถูกด้วยซ้ำไปนะคะบางทีเขาอาจจะทายว่าคุณนั้นอายุน้อยนะคะกว่าความจริงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ต่อมาก็คือไพ่9ไม้นั่นเองสำหรับไพ่ใบนี้ในความสัมพันธ์บางทีมันก็ย่ำอยู่กับที่นะบางคนเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้ไปหน้ามันไม่ได้มาหลังมันไม่ได้พัฒนาไปไหนแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันก็ยังที่จะคบกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่บางทีมันเกิดอาการแบบย้ำคิดย้ำทำได้เหมือนกันนะในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนก็ระมัดระวังของอาการเป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำได้นะเพราะว่าบางทีนะชาวราศีเมถุนสัญลักษณ์ก็คือเหมือนรูปคนสองคนน่ะเหมือนคนที่เป็นแบบมีสองบุคลิกน่ะในคนคนเดียวน่ะนะคะในช่วงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ด้วยนะบางคนเนี่ย ไม่สามารถที่จะเลิกลาหรือตัดขาดกันได้อาจจะเป็นเพราะว่าผูกพันกันมานานแล้วหรืออะไรหรือไม่นะคะ แล้วในเรื่องของการทำงานคุณเป็นคนที่หนักเอาเบาสู้นะแต่คุณบางทีคุณทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยทำงานเยอะแต่ว่าได้เงินเดือนน้อยอะนะ ต่อมา ใบนี้นะคะก็คือไพ่8ดาบนั่นเองสำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์เห็นว่าชาวราศีเมถุนนั้นนะบางทีคุณเอ็นดูเขาแต่เอ็นเราก็อาจจะขาดก็ได้นะคะอันนี้เป็นคำเตือนจากอาจารย์นะทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนได้เช่นเดียวกันนะคะการที่บางทีนะคะอาจจะทำให้ตัวเองเดือดร้อนทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องของคุณอะไรอย่างเงี้ยก็อย่าเอาตัวเองไปเดือดร้อนเลยนะอันนี้ก็คือคำเตือนอีกอย่างหนึ่งแล้วก็มีอีกเรื่องนึงที่อาจารย์อยากจะบอกนะคะคือเป็นการบอกดีกว่านะคะชาวราศีเมถุนนะคะช่วงนี้คุณจะรู้สึกแบบมันจำใจจำยอมที่จะทำอะไรบางอย่างที่มันบางทีอาจจะขัดกับความรู้สึกนะคะขัดกับการกระทำของคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คุณจำเป็นจำใจที่จะต้องทำสิ่งนั้นนะช่วงนี้คุณจะรู้สึกแบบนี้หรือสถานการณ์มันจะเป็นแบบนี้อย่างที่อาจารย์กล่าวมานั่นเองนะคะ นะ โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีเมถุนนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุลมราศีธาตุดินราศีธาตุไฟ ต่อมาก็จะขอสรุปไพ่ ให้กับชาวราศีเมถุนนะคะ King of Swords King of Cup แล้วก็ต่อมาด้วย Queen of Pentacles นั่นเองสำหรับไพ่ King of Swords ในช่วงเดือนกรกฎาคมของชาวราศีเมถุนนะผู้หญิงชาวราศีเมถุนนั้นนะคะคุณจะ มีแฟนหรือคนรักที่มีบุคลิกที่ค่อนข้างที่จะจริงจังแล้วก็ซีเรียสนะคะมองดูแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่เป็นผู้ชายโรแมนติกเลยนะเขาไม่เป็นผู้ชายที่แบบพูดจาหวานหูขาอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยนะก็เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ไงนะคะเขาเป็นคนบุคลิกแบบนี้นะคะเวลาที่เขาจริงจังหรือรักใครสักคนหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยในอดีตที่ผ่านมาจะเคยเจ้าชู้หรืออะไรก็แล้วแต่ในขณะที่เขามาคบกับคุณเขาพยายามที่จะไม่เจ้าชู้แล้วเขาพยายามที่จะเป็นอะไรเรียกว่าอะไรตรงไปตรงมากับความรู้สึกให้ได้มากที่สุดนะบางทีคำพูดของเขาเขาเป็นคนตรงไปตรงมาเขาอาจจะพูดแล้วอาจจะไปกระทบกระเทือนความรู้สึกหรือจิตใจของผู้หญิงชาวราศีเมถุนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอเคต่อมาก็คือผู้ชายชาวราศีเมถุนนะคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่สร้างกรอบหรือค่อนข้างที่จะพยายามที่จะตัดสินใจหรือพยายามที่จะ ควบคุมพยายามที่จะทำให้ชีวิตอีกฝ่ายหนึ่งอยู่รู้สึกว่าประมาณว่าฉันช่วยคุณตัดสินใจก็ได้นะเรื่องนี้ดีนะเรื่องนั้นดีนะเป็นการแนะนำหรือเป็นการตัดสินใจแทนคนรักอะไรแบบนี้อาจารย์ไม่แนะนำนะคะเพราะว่ามันอาจจะทำให้เขารู้สึกอึดอัดได้นะคะอย่าใช้อำนาจอย่าใช้ความเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือเป็นสามีหรืออะไรอย่างเงี้ยไปควบคุมหรือพยายามไปจัดแจงอะไรแทนเขาเลยนะให้อิสระเขาให้เขาได้เลือกได้ทำได้ตัดสินใจนะคะในสิ่งที่คนรักเราแบบ คือเคารพในการตัดสินใจของเขาด้วยก็ได้อะไรเงี้ยอาจารย์รู้แหละว่าการกระทำของคุณแสดงออกมาแบบตรงไปตรงมานะคะแต่ในช่วงนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมาจนเกินไปให้ระวังในเรื่องของคำพูดด้วยนะในช่วงนี้อาจจะกระทบกระเทือนความรู้สึกของคนที่ฟังได้ไม่ว่าจะคนรักหรือคนรอบข้างก็ตามนั่นเองนะคะและคุณเป็นคนที่แบบบางทีก็อาจจะแข็งแข็งทื่อๆแล้วอาจจะมีอีโก้ด้วยอันนี้ก็ต้องระวังด้วยต่อมาก็จะเป็นไพ่ King of Cup ผู้หญิงชาวราศีเมถุนไพ่ใบนี้นะคะมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้พบหรือได้คบหาดูใจนะคะกับผู้ชายที่มีบุคลิกที่มีความอบอุ่น นะคะมีความสามารถปกป้องคุณได้ดูแลแล้วก็รักเอาใจใส่คุณได้เป็นอย่างดีนะผู้ชายคนนี้เป็นคนอบอุ่นนะเวลาที่คุณอยู่ใกล้ๆคุณจะรู้สึกว่าอบอุ่นปลอดภัยเขาสามารถโปรเทคคุณได้หรืออะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันบางทีเขาอาจจะอายุมากกว่าคุณหรือบางทีเขาอาจจะมีบุคลิกเหมือนเป็นผู้ใหญ่หรือมีความอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะเขาให้ความสำคัญกับในเรื่องของอาหารนะบางทีเขาอาจจะทำอาหารให้คุณกินบ่อยๆนะ หรือบางทีเขาให้ความสำคัญกับในเรื่องของอาหารบางทีเขาอาจจะสรรหาหรือพาคุณไปกินร้านนั้นร้านนี้อะไรเงี้ยตามใจคุณในเรื่องของอาหารการกินก็ได้เช่นเดียวกันต่อมาผู้ชายชาวราศีเมถุนนะไพ่ใบนี้คือบอกให้รู้ว่าคือจริงๆแล้วถ้าคุณมีความรักหรือรักใครสักคนนะคะในช่วงนี้คุณอยากที่จะดูแลเอาใจใส่เธอเป็นอย่างดีนะคะด้วยความรักด้วยความรู้สึกดีๆนะคะด้วยอะไรก็ตามนะคุณมีน้ำใสใจจริงเลยแหละโดยเฉพาะกับคนรักของคุณในช่วงนี้ต้องการดูแลเขาโปรเทคเขาด้วยความอบอุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วคุณจะชอบทำอาหารนะคะให้คนที่คุณรักได้กินบ่อยๆก็ได้เช่นเดียวกันหรือบางคนอาจจะมี ร้านอาหารเป็นเจ้าของร้านอาหารเองเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ต่อมาเป็นไพ่ราชินีถือเหรียญนั่นเองนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีเมถุนนะในช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าจะเลือกใช้สิ่งของที่มันคุ้มค่า โดยสิ่งนั้นมันอาจจะเป็นของที่มีราคาแพงนิดนึงนะรสนิยมของคุณค่อนข้างดีนะคะแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างเลือกอยู่พอสมควรนะในเรื่องของความรักคุณก็เลือกนะคะเพราะว่าในความรักอย่างเดียวในยุคสมัยนี้มันกินไม่ได้แล้วอันนี้ผู้หญิงชาวราศีเมถุนคิดแบบนี้นะแล้วก็คุณคิดว่าฐานะแบบเท่าเทียมกันก็น่าจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะสูงกว่าคุณก็ได้หรือเท่าเทียมกันก็ได้อะไรเงี้ยผู้หญิงชาวราศีเมถุนจะคิดแบบนี้แล้วคุณคิดในเรื่องของการลงทุนหายใจเข้าหายใจออกนะคะมีการวางแผนในการใช้เงินมีการวางแผนในการลงทุนให้มันงอกเงยมากที่สุดหรือบางคนนะคะสามีให้ความไว้วางใจคุณเป็นคนถือกระเป๋าหรือเป็นคนที่ จัดแจงในเรื่องของการเงินในครอบครัวอะไรก็ว่ากันไปและคุณก็ทำได้ดีด้วยนะหน้าที่นี้ต่อมาผู้ชายชาวราศีเมถุนคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักหรือคบหาดูใจกับผู้หญิงที่มีหน้าที่การงานดีเธออาจจะมีฐานะดีมากกว่าคุณด้วยซ้ำไปนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ด้วยเธอเป็นนักลงทุนเป็นนักธุรกิจก็ได้นะคะเป็นเจ้าของกิจการของเธอเองอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันถ้าคุณจะรักหรือถ้าคุณจะเข้าหาเธอหรือจะจีบเธออาจารย์บอกเลยคุณควรที่จะมีฐานะให้เท่าเทียมกับเธอหรือสูงกว่าเธอนิดนึงนะคะเธอจะให้ความสนใจกับคุณเพราะว่าเธอค่อนข้างที่จะคิดว่า ในยุคสมัยนี้นะมันควรที่จะแฟร์กันนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีเมถุนค่ะโอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ